สำหรับท่านที่ซื้อ Internet TV หรือ Smart TV ที่มี LAN port มาใช้งาน หลายท่านอาจจะพบกับปัญหาเรื่องการเชื่อมต่อ Internet TV เข้ากับ Wireless Router ในบ้านนะครับ เนื่องจากอุปกรณ์ทั้งสองอยู่ห่างไกลกันนะครับเราเตอร์ติดตั้งอยู่ชั้น 1 Internet TV อาจจะติดตั้งอยู่ในห้องนอนชั้นที่ 2 หรือในห้องนั่งเล่นนะครับ ซึ่งท่านเองก็ไม่อยากจะลากสายแลนเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ทั้งสอง ทางทีมงานก็มีวิธีง่ายๆนะครับที่จะช่วยท่านเชื่อมต่อ Internet TV เข้ากับ Wireless Router ผ่านระบบเครือข่ายไร้สายโดยการใช้ Linksys RE1000 Wireless N Range Extender อุปกรณ์ Linksys RE1000 นะครับ จะมาพร้อมกับหัวปลั๊กที่ใช้กับประเทศสิงคโปร์นะครับ แต่ว่าภายในกล่องเองเนี่ยจะมีหัวปลั๊กที่สามารถใช้กับประเทศไทยได้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถจะถอดเปลี่ยนได้นะครับ คือกดตรงนี้นะครับ แล้วก็สไลด์ออก หลังจากนั้นก็เอาหัวปลั๊กที่ใช้ได้กับเมืองไทยสไลด์เสียบเข้าไปนะครับ ซึ่งข้อดีของการใช้หัวปลั๊กที่เสียบตรงเข้ากับตัว RE1000 นะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเอาไปติดตั้งเข้ากับผนังได้นะครับ หรือพูดง่ายๆคือทำเป็น wall mount ให้กับตัว RE1000 นั่นเองนะครับ โดยที่ไม่ต้อง ใช้ชุดติดตั้ง โดยเริ่มจากการเสียบอุปกรณ์ Linksys RE1000 เข้ากับปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็รอจนกว่าไฟ Cisco จะติดค้างนะครับ การ setup โดยการกดปุ่ม WPS นะครับ เราจะเริ่มจากการกดปุ่ม WPS ที่บนตัวเราเตอร์ก่อนนะครับ ซึ่ง Wireless Router ที่ผมใช้จะเป็นตัว Linksys EA 4500 นะครับ ซึ่งปุ่ม WPS จะอยู่ตรงนี้นะครับ กดปุ่ม WPS 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ สังเกตดูว่าไฟ Cisco โลโก้จะติดกระพริบนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปที่ตัว Linksys RE1000 ครับ กดปุ่ม Wi-Fi Protect Setup เหมือนกันนะครับ กด1ครั้งแล้วก็ปล่อยครับ สังเกตว่าไฟโลโก้ Cisco บนตัว RE1000 ก็จะกระพริบเหมือนกันนะครับ รอจนกว่าจะกระพริบค้างนะครับ ถ้าไฟโลโก้ของทั้งคู่ติดค้างเนี่ยก็แสดงว่า อุปกรณ์สามารถเชื่อมต่อกันได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ก่อนนำ Linksys RE1000 ไปต่อเข้ากับตัว Internet TV ที่อยู่ชั้น 2 นะฮะ เรามาเช็คก่อนว่า Linksys RE1000 สามารถเชื่อมต่อเข้ากับเราเตอร์หลักในระบบได้หรือเปล่านะครับ โดยการนำสายแลนที่มีอยู่ในกล่องนะครับ เชื่อมต่อที่พอร์ตแลนของ RE1000 เข้ากับพอร์ตแลนของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ จากนั้นก็ลองเปิดโปรแกรม Internet Explorer หรือว่าโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์อื่นๆนะครับ แล้วก็ลอง access อินเทอร์เน็ตดูนะครับ ถ้าสมมุติในกรณีที่เครื่องคอมพิวเตอร์สามารถที่จะ access อินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ แสดงว่า ตัว Linksys RE1000 สามารถเชื่อมต่อกับตัวเราเตอร์ในบ้านได้อย่างสมบูรณ์นะครับ ที่ชั้น 2 นะครับ เราก็นำ Linksys RE1000 เชื่อมต่อเข้ากับปลั๊กไฟในห้องนอนนะครับ จากนั้นก็ต่อสายแลนนะครับ เข้าที่พอร์ตแลนของ RE1000 เสร็จแล้วไปอีกด้านหนึ่ง ก็ไปต่อเข้ากับ Internet TV ที่พอร์ต Ethernet นะครับ มาทดสอบกันนะครับว่า Internet TV สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตผ่าน Linksys RE1000 ได้หรือเปล่านะครับ โดยการทดสอบผมจะใช้ YouTube นะครับ ลองเล่นเพลง Girl Generation นะครับ แล้วก็สตรีมมิ่งวิดีโอ High Def ของ Girl Generation นะครับ นี่เป็นการสตรีมมิ่ง วิดีโอ HD ของ Girl Generation นะครับ ก็เป็นอันว่า Internet TV ของเรานะครับ สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้อย่างไม่มีปัญหานะครับ RE1000 นอกจากทำหน้าที่เป็น Wireless Bridge เชื่อมต่อ Internet TV ได้แล้วนะครับ ก็ยังสามารถทำหน้าที่เป็น ตัวขยายสัญญาณนะครับ ก็คือรับสัญญาณจาก Wireless Router ด้านล่างขึ้นมาขยาย ในห้องนอนชั้นที่ 2 ได้อีกด้วยนะครับ